สวัสดีครับ อุตุเตือนพายุดีเปรสชันพัดปกคลุมทั่วไทยฝนตกหนัก ภาคอิสาน ภาคใต้ ให้ระวังอันตรายเอาไว้นั่นเองครับ วันนี้ก็คือ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุได้พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ในลักษณะทั่วไปว่าประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออก โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเอาไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ ภาคตะวันออกและอ่าวไทย ประกอบกับมีพายุดีเปรสชันปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สี่ เมตร อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็ก บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนั้นตอนบนควรจะงดออกจากฝั่งในระยะนี้เอาไว้ด้วยนั่นเองครับ เราก็มาดูว่าผลกระทบสำหรับพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น วันนี้ถึง ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น ของวันพรุ่งนี้นั้น มีภาคไหนจังหวัดไหนจะได้รับฝนตกในครั้งนี้ด้วย เราก็มาเริ่มดูที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากจะตกบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ตกที่บริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศา ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง กับมีลมแรงบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า สี่ เมตรนั่นเองครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรงบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองมากน้อยร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากหลายพื้นที่ กับมีลมแรงบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร นั่นเองครับ มาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ ก็เป็นฝนฟ้าพยากรณ์ของวันนี้นะครับ แต่ละภาคแต่ละจังหวัดไหนเราก็ได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วนะครับ อย่างไรก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้กดติดตามนั่นเองครับ เอาไว้พบกันในคลิปหน้าต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ